แน่
มาพี่น้องมา สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีสุขุสุขคนสบายดีสุมงสุบอนพี่
พี่น้องมารอได้
เฮ้ยเอาไปข่าวพอน้องเคนนี่เฮ้ย
น้องเอ้ย พบพ่อกันกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ
เฮ้ยคือบ่มีจานซะ
บ่เอาจานออก
ไม่เป็นไรใส่ถุงนี่แหละ
เจ้าจะตั้งทั้งนี้ที่เลย
ใส่ถุงเนี่ยเวิร์ก
ตั้งทั้งนี้
อัน
เอาละเบา
มาพี่น้องมา กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
มองเห็นไหมนะสวัสดีครับเด้อพี่น้อง
เห็นครับเห็น
มานั่งพี่จอย
ตัวครับสวัสดีครับกินข้าว
นางพี่นางพี่
อ่ะ
มังโอนโฮบายบ่
ครับผมมาเด้อโฮบาย
จังงั้นจังงั้นพี่น้องเอ้ย
งั้นนะ
มีแต่แนวจังงั้นได้มื้อนี้
เออเอาออกในรถแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อเนาะ บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย
พี่น้องสบายพี่น้องครับกันเด้อ
กินกินกิน
ล้างมือก่อน
นี่
ไก่นอนหูมาตีไก่เมื่อคืนตายก็รอ
อืม
อืม วันนี้ได้กับข้าวพอดีเลย
ข้าวพอดีแซ่บเลย
มักพริกล้อกับมีฮักโลดไทยมากแก้วกับครับมันเบาสุ่มกับหมักนาว
มะนาวใส่รถเนาะ
นี่มีดมีดอยู่พี่
กินครับ
บีบเสียเลย
ข้าวหยังฮัลโหลจับอืม
ว่าจะกินเยอะหรอ
อืม
อุ้ยกิโล
กินบ่ ฮะ ลาจะกินเยอะ
เอา เพื่อสิลงโตพี่น้องเอ้ยกล่องก็ได้
ฮะ
มาเด้อมาหลานเด้อ
มาพี่น้องมา
ลาจะกินบ่
เขาจะสิอิ่มเนาะ
สบายดีทั้งสองซองพี่น้องเนาะ
ป้าเจ้ารถหนับมาประดำนำพอไปเลี้ยงงัวซื้อ
มา
ที่เขา
มันอยู่ไกล
เขาเห็ดหยังกันวะมาเด้อมาเด้อ
เผื่อย่างเมื่อง่วง
มาเด้อมาเด้อโอ้ยใส่เกือบคือแท้เจ้าของนาเนี่ยกระบุดคือแท้เนี่ย
มันแดดเนาะ
กินเยอะสิกินเยอะฮะ กินบ่ กิน
บอกกิน
อืม
อ่ะ
โอ้ยตัวบ่กินอ่ะ
มาหน่ะแม่ลูก
อืม
นั่งลงนั่งลงตัวอย่ายืนข้างผู้ใหญ่ผู้โต
เดี๋ยวนี่ใครอยากกินพริกหวาน
อือหือ
มาจากไทยเนี่ย
กินบ่ลูก
พริกหวานไม่
หวาน
กินบ่
ต้องกัดเอาเข้าทีละหน่วยเลย
อืม
กินแล้วให้แม่ไปจิ้มปลากระป๋องมาป้อน
ใช่พริกหวานนั่น อืม
เออ
อยู่พี่
เชื่อชิมดู
ลองมือ กินมาบักกิน
ไปจิ้มมามึงดู
อืม
ทอดปลาพี่น้อง แต่ไม่ต้องทิมยักอย่างเลย
เชื่อมันเป็นไง
หนีไปจิ้มทางเขาเอื่อยนี่ มันไล่มาเบิ่ง
เอาแม่ขอชิป้อน
ใส่มึงกินแล้วมึงได้ก่อน
จิ้มเอาโอ้ยคำใหญ่แต่เด็ก
ตัวก็อย่าหวดเลี้ยงเลย
ฮะ
แมวแก้วก็ไปโฮมเนี่ยนะ
กิน
บ่กินเลยก็บ่กินแล้ว
โอ้ยชาวแคทมาแก้วหรือรอ
หมอจ่อยเลยมาเกี่ยว
มันคนละคนละแจว
ไม่ได้บ้าง
อืม
แบ่งกันเลย
เห็นบ่
กิน
อันนั้นแจวบอง
แม่มัน
แม่มันนี่แหละ
อันนี้แจวบ่บอง
มันจะหิวกัน
แม่มันก็หิวคือกันบ่มากระทินกับสามหน่วยคันสิแบ่งไปทางไหนก็เกรงใจละ
คนละจองคนละแจว
เอารถ
เบา
มันมีต้นบ่
ตั้งมาเพื่อก็ ข้างหมอแล้วข้างหมอเหลือยังต้องเพื่อน โรดไปก่อนวะ
มั่วบ่ใส่
สิขี่ซาเล้งมึง
ขอพี่ไปจ้า
หมูป่า
เขาพี่ภาษาแวะมาตัวนี้ป้าไว้ซะ
บ่ได้ เพิ่นบ่ยอมว่าเข้าได้
หลีกรถ
หลีกรถใหญ่มา เอาหลีกรถใหญ่แล้วมันมาเข้าหานี่อีกเอ้าก็มาหลีกดู
หัวขวัญปออีก
มาหน่อยพอมึงกับพี่ประสามาหน่อย
ยังกัดนะ
หลีกไปข้างนั้นหลีกไปข้างนี้อยู่ก็มาหลีกดูเท่าไหร่
ยังกัด ยังกัดเลย
จอดไว้เลย
เฮาห้องน้ำแล้วไปข่าวพี่ประชารถบ่ได้เฮาบ่ได้เล่นมากะหรอก
เลยเลย
ต่อเองปะ
อืม
อยากนั่งน้ำให้นั่งน้ำเนี่ย
โอ้ยขอแห้งเขาขอออกก่อน
ผู้เป็นยังเป็นได้ชาเล้งก็ได้
เอ้ยเอายังลงมาตัวบ่
อือหือ โดนข้าวดิบนี่ไม่ปวดท้องวะเนี่ย
อืม
เก่งแล้ว
ยางลง
ข้าวดิบเนี่ย
ข้าวตุ๊บตับอีกแล้ว
อืมเมื่อคืนก่อนกินกินเขามาเดียว
ข้าวตุ๊บตับแล้ว
โอ้ยเนาะ
กับทุก
ประมาณนี้ไหมนะบ้างข้างเช้านี่
อืม
เอา
ก็ได้
กินอ่ะบ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไปซุกในท้อง
ครับ
อากาศร้อนมันช่วย
ในท้องเนาะ
อืม
กินแบบง่ายๆพี่น้องเลย
ถ้ามีใครกินพริกหวานแล้วเนี่ย
เสีย
ข่อยบ่อยากพริกหวาน
อืม
มันมันจังดีดพะลูก
<laughs>
พริกหวานมันจังดี
ยังไง ประเดก
ขึ้นจมูกเลยอ่ะ
โอ้ตอนเที่ยงมีตำกล้วยตอนนี้ได้พี่น้อง
อือหือ
โอ้
ย่าจะคือได้กล้วย
กล้วยตานีมันผักกะแยงกับบริอึดเนาะ
เอากินข้าวเพื่อเอื้อมเด้อ
อืม
แมนแมนเข้ากันวันยังนะพี่น้องเอ้ย
หูด
สบายดีพี่น้อง
หูดหูดโลดเออสบายดี
โอ้อาหารกับเป็นจะแซ่บเนาะ
หูดหูด
มาป้ามา
บ้านหน้าฮารุยังวะ
เขาเขา
อืมกินแล้วขอกินเลย อัน
อืม
มะกล้วยไงมันตึงไปอยากกันได้
กินตัวไหนบักคำสิกินตัวไหน
กินตัวไหนลูกกินตัวไหนอยู่มือแม่ทำไม
ยัง ยังหมดเต็มที่เนาะ
กินตัวไหนลูก
ปิ้งไก่บ่ปิ้งไก่บ่
กินตัวไหน
เอาปิ้งไก่ไปลูก
เอาให้ดู
อืม เอามา เอาบ่ไม่อย่าอาเบอร์ตอนลูกมา
เอาไปบ้าง บ้าง
เอามาเลยลูก
เอาบ่ตอนต้องกินบ่ได้ดอก
เอาลูก
ถือเอาลูกอ่ะ
ใจจ้า
เออไอ้ก้อนอยากกิน
พ่อมันนี่ มา
อืม
เห็นปิ้งไก่เสะ
อยากกินปิ้งไก่ไม่ใหญ่บ่
ไม่ไกลกับล้นนะ
มีซีนมีกระดูกบ่จักคนนั้น
อืม เอาข้าวใส่โอ้ยดังเจ้านะ
อยากดังเด้
กินข้าวสิบ่อิ่มย้อนบ่
ดังคนหน่อยเด้
อืมตัวนู้น
จานเขาหยิบมาส่งไปชิ้นกันไปสองลุงจะ
หวานไหม อืมขึ้นจมูกเลย
หวานมาก
บ่ได้ใส่จาน
ขึ้นจมูกเลย
อ้าว
อืม
คนคันเราจะเตรียมพร้อม
ไปเอา
หวานมาก
เจ้าก็เอาเท่านั้น
เตรียมพร้อมยังได้แหลนน้ำลูก
ประดำแกกล้าต้นไว้อยู่ควายไปปลูกได้
อ่ะปลากระป๋องหายมาแล้วแหลนออกพี่ตู่พี่ที่มาเลย
ประดำว่าเริ่มโตแล้ว
พริกหวานอันนี้
ปลูกได้แล้ว
เอาลูกเอามาใส่
เออพริกหวานพุ่นนะ
ครับที่ประดำไปกล้าไปนะ
อืมเลยบอก
ที่ตะแคดไว้เอาไปปลูกอ่ะมันเริ่มโตแล้วไม่ใช่ปะ
พันธุ์ใหม่ หวานนิด
ให้ละบ่าวเด้เอามาปลูกอะ
ก็นั่นแหละนี่ให้บาดาไปปลูกด้วย
ครับ เดี๋ยวว่าจะพาน้องโตโน่ไปทำเกษตรที่ ข้างสระ
เออเออมีน้ำรถอยู่ไม่เป็นไร
มาคืนปนเละจะเปิดสิเขามาเนาะ
แล้วก็นอนเฝ้าอยู่ตรงนั้น
ครับ
เอ้าเปิด
ลบคืน
กลัว
มาบ่ ปนเละก็ได้สิเขามา
กลัวคนจะมาลัก
รถไฟ
ปลา
อืม
ไปทำแคมป์ตรงนั้นกับน้องโตโน่
แหลมเลย
มาไปเห็ดแคมนะได้ค่ะว่าสิไปสมดอกมะพริกอยู่
อ่า
อ๋อยามช่วงลงพี่ก็น้องโตโน่ดูแล
อืม
ตัวโน่บ่ไปน้ำบ่มือใส่มือครัวน่ะ
บ่บ่บ่
ห่วย
เอา
เผา
โอ้ยคือ
บอบอ
เผาน้อง
ปฏิเสธไว้แท้
เออ
<laughs>
บ่บ่โลดพี่น้องเอาเหรอวะ
เผาเผาน้องละ
เปล่าน้องเจ้าของกลับมาปลาหายหมด
กระดูก
เรียบร้อยตอนน้องลงเรียบร้อยแล้ว
ป่าจังไร
เนี่ย
ได้แหใหม่ด้วย
อืม
เมื่อย้อนโตโน่
อืม
เผาอยู่หันกินอยู่หัน
หิวเผา มาเห็นห้องน้ำนี่ลูกมาเห็นห้องน้ำ
เนาะ
ลุงสิให้ลุงสิให้ลุงสิให้
บาทเดียวก็พอแล้ว
สิมาห้องก็ได้เลย
เนาะ วันละตัววันละตัว
มาพี่มาพี่เอาพ่อพี่
แหลมเลย อยากกินปลาอะไรก็เลือกเอาเลย
อย่าเข้าไปลูกล่มไปนะโว้ยมีแต่น้ำ
ไปกินนั่งทำเออห้องปนาลูกห้องปนา
มา
อืม
อีพาออกมามันมีแต่น้ำ
ครับ
ออกมาลูกออกมา
อืม
ต้องใช้ data เบิดแล้วก่อน
แม่เอ้ยนั่งอยู่นี่
อ้าวที่หมอบร้ายฉัน มือได้เขาจะเกี่ยวข่าวนะตื่นแต่เด็กคือยังนี่
อืม
ตื่นตั้งแต่หาโมง
หูจักขนาดบ่
บ่มือจะบ่มีเวียกนะนอน
อ้ำ สาวเอื้อยน่ะมาหรือบ่แต่เอาเท่าน่ะ
อืม
จากได้บ่ได้คือตายเวิ้งเวิ้ง
เอาเท่าบ่ แซ่บพี่น้องแซ่บ
เออ เออไปเอาเท้าที่ไหน
ขายปลาดำบ่
ตอนเพลนตำบักหุ่งกับต้มไข่บ่
หาแท็กกัน
เฮ้ยจอยกินยังตอนเพลนเฮ้ย
แท็กกัน
บอกมา
ได้เบิด
ตำหุ่งต้มไข่เนาะ
อืม
ตัวโน่ ตัวน้อยตัวโน่โน่ใหญ่
ได้เบิดเฮาก็
กินลาบหมูกับ กับอะไรดี <laughs> เอากินลาบหมูกับอะไรดีนะเอาแซ่บๆหน่อย
ลาบหมูบ่
แบบ เจ๊ติ๋งเหรอไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ลาบเป็นบ่
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเจ๊ติ๋ง
อืม
จริงจะไม่มี
แต่คนทำกับข้าวมีปัญหาน้อยหนึ่ง
อ่ะ
เจ๊ติ๋งว่าขั้นต้มไข่ก็สิได้กินอยู่
อ่าฮะ
มันง่ายเนาะ
บ่เจ้าลูกกี้แล้วก็ห้องมัวแล้วก็เกี่ยวเข่าได้
แค่เกี่ยวนั่น
อืม
อือ
แหละ
เกี่ยวมือเละ
เราเริ่มเกี่ยวมาเลย
อืม
เนี่ยเมื่อกี้มืออะไรเหรอ คือเกี่ยว
ก็ลาบเองเลยเหรอลาบหมูซื่อๆ
อืม
เขาใจหมักนาวเท่านั้น
น่าเป็นอยู่ดอก แต่คนกินมันจะกินได้บ่
มันสิเป็นหยัง
อ้าวหิวๆกินได้หมดแล้วเหนื่อยๆไม่ได้ไม่ไม่เหลือหรอกนะ
เออเขาใส่ปลาแดกอยู่บ่
อืม
หัว
ใส่เนี่ยนะ
เออเดี๋ยวค่อยลาบให้กินดอก
ห้วยโน่ว่ะ
อืมไม่เคยลาบ
มาสิ
สิย่างยัง
ได้มากิน
ใช่
โน่
ลาบหมู
ปะแดก
ว่ะห้วยว่ะสั้น
ซื่อๆ
ฮะ
กินอิ่มนะยายเด้อ
ลาบหมูใส่ปลาแดกปะ
เดี๋ยวค่อยจะลาบให้กิน
มาสิใช่ปะ
บ่เป็นหยังก็เฮ็ดไว้ระบาดด้าขึ้นไปจังลาบ
อืม อืม
อืมได้
มันสิย่าง
เออครับผู้เสือจิมือสิ หรือเปล่าก็ได้มาจากละ
โอ้ยข่อยเฮ็ดเองก็แซ่บโอ้ย
น่าใช่ไหมน่ะ
มาสิใช่ปะแดก
น้อลุง
อืม
อืม
รับรอง
โอ้ย
ครับครับครับ
กินน้ำทั้งวัน
นั่นแหละ
<laughs> เค็ม
เช็ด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 
เยี่ยม
เค็มบ่
เฮ็ดเข้มๆไว้มันยังบ่เปลืองโอ้ยยอมแล้วคะแนน
เช็ด
มือหนักเด้มือหนัก
มือหนัก
ไอ้เฮ้ย
ยังลูก
โทษทีวะ
ล้างเลยระวังค่าข้อนะคะ
ว้าย หลากินไก่บ่
มือหนักไปหน่อย
อืม
เออพวกหลาจะกินปิ้งไก่ไม่ใหญ่
อืม
โอ้เก่งเก่ง
โอ้โหพอแล้วพี่น้องจ้าพอกันมาคลิปหน้าเด้
เก่งเก่ง
อันนี้นี่
อสบายด
เก่งเก่งีเก่ง
อันนี้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมถูถูเอา
กำลังฮีเก็กเนาะจะ
เห็นแล้ว
ถูเอา
บริการเอา
ย่าง
เอ
เอ
อโอ้มันรู้จักความเด้อ
อ เก่งแท้เด้อโอ้ใส่เกลือบูดอีก
ก็สิเอาเป็นสิบเพราะยัน บ่มีเงินจ่ายค่ะพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อ่าว่าคือเฮาตีขายงัวจ่ายว่าก็ระบาด้าเมื่อกี้
อืม
หัวก็ได้
มั่วมาตัวสองพัน
ตัวสองพันก็ขายแม่นจักสี่ตัว
อืม
ลุบ
พอดีแล้วงัวก็สี่ตัว
เกี่ยวเองซะเพื่อเขาคอยชุกชุบเจ้าแล้วก้อนอยู่ดอก
ฮะ
เพื่อข่าวขาวคอยชุกชุบเจ้าก็แล้วก้อน
ขายงัวจ้างหมอนี่
ว่าใครก็จ้ากับสิไปเกี่ยวกันแล้วขากินเลยแต่ว่า
ไปแล้วแหละเฮาก็สิขายงัวจ้าง
บ่ต้องขายก็เอางัวปั่นกันแบบความปั่นข้างหน้าโลด
เอาแบบนั้นแล้วก็
มันจังแซ่บ
ชงตัวน้อยๆน่ะก็สิอยากขาปั้นบ่
พอพอระวังขาคอนะ
เดี๋ยวลูกมานี่มานี่
แบบปะ
หมูกับว่าพื้นจะนี่เลยบ่
เอาไปเป็นบัตรพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อะไรก็เอานั้นแหละไม่ได้กินอันนั้นแหละง่ายๆไป
จ้างเนาะ
เจ้านั่นก็ลูกนะเว้ย
แม่ครับ
ยังขาเฮ้ยใจ
มีแต่น้ำพี่หมอบนะ
เป็นยังก็ได้
นะมีอะไรก็กินอันนั้นแหละง่ายๆ
ครับผม
โอ้ยกะเนาะ
ไปเกี่ยวเขาปะ
แต่บางสินบอกว่าแต่บางสินนะบางกินจะกินแต่
หมอนี่กับบ่ บ่เปลี่ยนมุมกล้องให้จักที
แล้วเราหมักมุมนั่นเนาะ
แต่ถ้าบางสินบางสินบอกว่ากินนี้มันไม่
กัดกับเปลี่ยน
ก็ดอดดอดดอย
แล้ว เขาจะกินแต่ลาบชิ้น <laughs> แต่กินเจ้าอยู่แล้วลาบเนื้อ
โอ้
จอยก็อยากกินลาบชิ้น้
โอ
อืม
โอ้
ผู้ใหญ่ใจะดีก็บ่ซื้อให้กินบ่เนาะ
น่า
โอ้ยสมาธิกู
ว่า
ปลาหมึกได้
ได้ทิมได้ทิม
ไปเอา
เลยเลยไปเบิ่งดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนโอเค
ดังลูกโต เต็มหมดสละไว้เลยตอนนี้
มามามา
เจ็ดดังให้แน่โอ้ย ห้าจีออก
เอ้า
ออกแล้ว
ออกแล้วค่ายแล้ว
เอาเจ้าแล้วเขาลายก็ได้ออกเลย
ทอดปลาเข็งน้อย
อืม
ครับพี่น้องครับ
อยากได้ใหม่ได้บัวบันนี้เบิดแหละ
เออแม่เอาน้อยๆมาให้เนี่ย
เออ
มามามาคอยสี
คุณยา
ตูย่าตูย่ามามาพอสีให้มา
มาผิดเนี่ย
หวานไหม
หวานขนาด
ตัวละเอาใหญ่ก็โลกก็เดียดเขาได้ก็เอาเขาจนหมด
หวานก็ขึ้นจมูกอ่ะ
ลองเบิ้งตัวน้อยนี่
อืม
เดี๋ยวหักจะว่าเขาบอกบอก
ยำให้มัน
เออ
ของแซ่บ
แหลกๆลูก
ของพริกหวาน
มาพี่กันผัดหวานเนาะ
มันเผ็ดที่ไหนบอกไม่เขากินพริกหวานป่ะ
เอออันนั้นแม่โนเอออย่ากัดโนมันเพชร
เอามาแต่ไทยผัดหวาน
สมพัก
คันกัดแต่โตเขาเบิดหน่วยโลกมันจัง
แล้วกลืนแล้วก็กลืน
บีมันจังบ่แตก
แล้วก็กลืน
อืม
พันลงเทนมาแต่ไทยได้ไง
ให้มันไปละลายอยู่ท้อง
อืม
เออคันโตกัดครึ่งนะมันเพชร
มันเผ็ด
บีมันแตก
อย่างอย่างลูก
คันโตเอาขาวเบิดหน่วยฮักขวัญขาวโลดนะบ่เพชร
อืม
อืมยัด
ถามเอาดาก็บ่เสือ
ยัดทีเดียวเลยกึบเลย
นางลงนางลงเขาอยากนางนะแม่ก็ได้
เออ
ตั้งลูก
นี่นี่น้ำพอนี่เอาออกนี่มาพริกนะ
กัดทั้งเม็ดอะไรงั้นแหละ
อืม
อืมมันไม่เผ็ด
อ่าโนดเบิ่งท่าทางว่าสิเพชรบ่ผู้เอา
มามาพอให้มา
โอ้ย
ก็ทำท่าเซยอีก
สุดยอด
เอออืม
นี่นี่น้ำพอนี่
อืมบ่
อืมอืมได้
อ่า
สิเอาปลาบ่
เผ็ดนะ
โอ้ยมันก้างมันก้างมันก้าง
เนี่ย
อืม
กินบ่ได้
ผู้อ้าว
ไม่เผ็ดเลย
มันก้าง
ก็ทำท่าเซยบ่บ่เพชรอีก
กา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 เว้ยเฮ้ย
ผู้ผู้ผู้ร้านก็บ่กล้ากิน
ลองดูทำไมเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้รถเอาให้รถ
เบิ่งสีหน้า
เอาว่ะ
เอาให้มันรถ
ไม่เผ็ดหรอกเชียวสิ
นะอืม
เออ
อืม
มาแม่เอาให้กินมา
อืม
ขึ้นจมูกเลย
ยังก็กินกินแล้วบ่กิน
อืม
ขึ้นจมูกเลย
แฮปสุดยอดเลย
อืม นี่ชีสมันก็มี
อือหือเป็นยังไง
ว้าย
ปลาปลา
ปลาปลากินปลานะ
เฮ้ย
โอ้ยอยากกินปลา
พ่ออะไรบ่
โดย
เฮ้ย หมุนอีจอย
อืมโอเคพี่น้องเนาะ
นั่งแนวพี่
นี่
สำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
สั่งให้จ่อยง่ายบ่อิ่มจักเถื่อบ่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขุมสุขคน
โอเค
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ
ง่ายอยู่เลย
โอ้เจ้าของนาก็มากินข้าวน้ำได้พี่น้องเอ้ย
อย่าปีตีเอื้อย สาจอยกินนะลูก
อืม
ก็ บ่ต้องเอาเมื่อดอกเก่าๆนะบ่
เป็นมากินหนาพี่น้องเนาะ
เอาเมื่อบ่ ยันหมดขึ้นเนาะ
ยังหมดขึ้น
สำหรับคลิปนี้
กินแล้วมันอิ่ม
สบายด
จะไปเกี่ยวกับเนาะ
ี
เหนื่อย